มันเจ็บปวดใจมากเลยดึงดึงดึงโคตรรำคาญเลยเมื่อไหร่กูจะได้ถอยวะ
อย่างนี้เลย
อ๋อแบบตายยังไงให้เจ็บตัวได้สุดใช่ไหมยิ่งเงินในแบบเงินเยอะปุ๊บมันจะลบเยอะใช่ไหมตัก
อืม ใช่ใช่ นี่มัน G A บวกA บวก7รวมกันได้ S ในการรวมเอาทองไปรวมได้ไอ้นี่เลยเนี่ยราคารวมทองไอ้ทุยราคารวมจี้เออราคารวมจี้เป็น S ได้เลย
มันมีโปรโมชั่นอยู่ตามปกติมันแพงกว่านี้มันเป็นกิจกรรมมั้งมันลด50%
นั่นแหละ
อืม
<laughs> อยู่ที่ดวงนะ
เออแบบใหม่ๆอ่ะไม่ใช่ยุคแบบยุคพระเจ้าเห่าอ่ะตัก อ๋อนั่งอีแสดงออร่านั่งอีแสดงออร่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วใครออร่าแบกอยู่วะนะคาวบอย ตาบอดเป็นแร่ไม่ได้ปั่น
เด็กถูกเวลาปั่นไฟเครื่องจะติดแล้วเนี่ย
จะติดแล้วจะติดแล้ว เตรียมเตรียมเตรียม เดี๋ยวไม่ต้องเตรียมเดี๋ยวต้องไปรอประตู
เออ
แสดงว่าอยู่สถานีหนึ่งไปสถานี
ทางลับไปไหนวะเนี่ยแมวอยู่ในตัวเนี่ย พี่ก็มาอยู่หลังโดมแดงนี่นะ
มาเลยครับ โอเค เดี๋ยว งัดก่อนงัดก่อนก่อนที่จะไม่ได้ออกงัดก่อน เรียบร้อย easy ไม่มี มาเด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  มาเดมาเดมาเด ระวังมันดึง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 นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยสมอลวีเดวีเด อุ้ย โอ้ยเกือบลงไม่ทันกู การเอสกับ จีเอสบวกห้ามเลยทองนี้เงี้ย
แล้วเมื่อก่อนผมก็เล่นได้แค่10,000เดียวได้ไอเนี่ยในห้อง
กินปะ
ไม่
โอเคนักบวช
อีกหน่อยคงมีให้ไปที่แหละ
นักบวชเย้งไอ้ฮีเอาขึ้นมาทำไมเนี่ยโว้ยเอ้ย
โดดิแย่งกันโดดิกูว่า
อ้าว วุ๊บโดดทันปะ
นักบวชไม่เปิดประตูอ่ะมันห่วงประตูอ่ะ
ของประตู โอเคโดนน้องโซลแลแทน เฮ้ยจะปั้นไฟ อย่ามา
เชื่อมเครื่องปุ๊บโดนจับเครื่องโดนกัดเครื่องปั๊บ
อย่างนะอย่างนะ
ยังแต่ไม่ได้ปั่นนะอยู่เพื่อนอยู่
โอ้ยโดนสองแผลแล้ว จิบหายแล้ว จิบหายแล้วไงโอ้โหแล้วอยู่อย่างไกลเลย อย่างไกลอ่ะโหล ช็อตไปก่อน <coughs>
ดูนะขวดอ่ะมีน้ำหอมปะ
อุ้ย
โคตรไกล
เดี๋ยวนะเชี่ย ถ้ากดอมตะรอดจากประตูพี่
มีอะไรมาตะอ๋อไดฮาร์ดเหรอ
ไดฮาร์ดเมื่อกี้มันตีร่างปลอมในประตูตั้งแต่ถ้ากดไดฮาร์ดตอนมันตีได้ด้วยวะ
ก็ทันได้เหรอ
กดทันเนี่ยต้องไปล้มแหละ <laughs> ถ้าโผล่โดมอยู่สถานีหนึ่งโผล่มาโดมเนี่ย
อยากไอ้สัตว์
อยู่ไหนครับ
อยากดีจัดช่วงเวลาได้ดีมาก
อยู่ได้ไหมล่ะโอเคสถานีหนึ่งไอประตูหายไปแล้ว
ถ้ากดไดฮาร์ดเข้าประตูได้ไหมวะ
ก็ได้นะพี่แต่ ไดฮาร์ดมันก็จะหมดอมตะก็จะหมดโดนตีล้มมาเด้อ
แบบพุ่งอ่ะแบบเฮ้ยอีกเดียวอีกนิดเดียวเราจะอยู่หน้าประตูแล้วกดไดฮาร์ดพุ่งเข้าประตูไปเลย
<laughs> ก็ได้นะเดี๋ยวพอร่างเงามันก็อยู่โดนตีล้มประตูนู้นแทนอะไรเงี้ย
ไอ้มันก็แบบประตูนู้นคงมีเพื่อนอยู่มั้งเพื่อนช่วยหิวน่าจะได้อยู่
<laughs> อย่าตามมา
นี่เจอทางลับแล้ว
ไปกู ไปกู ช็อตไป easy เดี๋ยวทับไม่สองขั้นนะอิ่มเลย
เอาตันไม้มาเหรอ
ไม่ใช่สองแผ่นไม่ใช่สองขั้น
นึกว่าตัดไม้ใส่หน้าเอาพับไม้ใส่หน้าขั้นสองมา
ไม่ได้เอามา
พี่เป็นคนหนึ่งไม่ได้เอามาเลยฮะพับ
เฮ้ย
พับดักอะ
แม่งเอ้ย ซื้อยาวิ่งไวแม่งโดนเบิร์ดกะโหลก ซื้อปืนแม่งมันไส้ ยิงแม่งล่างทองแล้วก็เบเฮดช็อตเข้าไป โอเค ช่วยปั่น
เขาเรียกว่าสายประหยัดไม้เว้ยประหยัดไม้ช่วยชาติรู้จักปะ
ไปดีกว่า <laughs> รวมมันมาแล้ว ประหยัดไม้ช่วยชาติแล้วอยู่กันกี่คนเนี่ย <laughs> อยู่กันเยอะซะด้วยนะ ตามมา โอ้ลุงนักบี้ไปแล้ว
เอาใครไวใครไวใครหนีรอดก่อน ใครไวใครก็รอด
ไปใครก็รอด เฮดช็อตช่วยได้แค่นี้เราก็ไปละ
มันจูปัดตรงที่กูปัดไป เอาหันมาด้วยปะเนี่ย
ปั่นไป หรือไม่นะ
ไม่เครื่องเสร็จแล้วนี่หว่า
ไปปั่นเต็มกำลังไป ทำไมเครื่องนั้นไม่ถึงทีวะอ้าว
เอ้าติดแล้วเหรอ
อ้าว เดี๋ยวเลย แม่งเลย อะไรวะ
เหี้ยเอ้ย
ชิบหายละ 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 นึกว่าเหลือสองเครื่อง เดี๋ยวเลย
อาคารตามกูยับเลย
ตามใครอ่ะ
ตะโลไล่เนี่ย
จริงจังปะเนี่ย จริงจังปะเนี่ย โอ้สโลเนตพี่สโล
กันตุ๊บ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 
สโลเลย
เอ้า
ไอ้ฮิวโยแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยอยู่น้ำอยู่นี่ด้วยสองตัวเลยอยู่ตรงพี่สองตัวเลย
โอเคโอเคโอเค
ใครติดมาไอ้สัตว์ ยังไม่ทันช่วยเพื่อนเลย
โอเคโอเค
ทันอยู่มั้ง หรือเปล่าวะเลย3 นาทีว่ะ
อืม วิเปลี่ยนสเกล โอ้โหเจนิดเดียว <coughs> มันไปหมดแล้วไหมโอเคถ้ามันไปนู่นหมดก็ พร้อมช่วย แล้วแต่ทำไมต้องตัว
ว้าไป
แล้วทำไมตัวตั้งแดงล่ะเนี่ย
เนี่ยมองเห็นออร่าหมดเลยมันมาป่ะ
เออ เอา อันนี้กับ
ตู้นั้นเปิดละ
เหล้า โอ้แล้วเร็วซะด้วย
น่าซื้อลูกระบี้มากเลยว่ะ ซื้อลูกระบี้แป๊บ
โอเคเดี๋ยวไม้กระทะต้องเอาไป
พี่มีสองอันเนี่ยเอามา
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ละ
มีสองลูกเลยดีไหม
เดี๋ยว อันนี้กันซื้อ
เอาลูกเดียวพอละน่าจะพอ
กัน Terror ใช้ไม้กระทะมันจะได้ไม่โดน Terror
เหี้ย
อุ้ย มาเหรอ จริงจังมาเนี่ย อย่าไรกู ไรกู อย่าไรกู ไปแล้ว
เหี้ย พี่จะออกตัวนะตัวใครตัวมันนะ
เดี๋ยว ทิ้งตะเกอร์
ตัวมันนะไอ้สัตว์กูจิ๊ดมานี่แล้วกูจิ๊ดมาสถานีหนึ่งแล้ว
อย่า โอ้ ไม่จริง โอ้ยโดน
ยังไง
ปีนไม้ก่อน ไปแล้ว
เลยสะพานมานี่
อะไรกู
ถึงปะ อยู่ไหนมันอะ เห็นออร่าแล้วนะ
โอ้ยจะล้มแล้ว
เหี้ยเกาเกาปิ่มหัวไอ้สัส
โอ้ โอ้ เว้ย เฮ้ยหลบหลีกแรกซึม อย่า โอ้ เฮียแล้ว ยังไง โดนไว้ โอ้ ตะโลสตันคู่แบบดับเบิล โล
ลาก่อนลาก่อน
สองตัวเลยแล้วมันพุ่งไปดัก
ทันปะเนี่ยอีกนาทีเดียว
ฮึ ฮึ ฮึบฮึบเร็วเร็วเร็วตายเร็วเลย
เนี่ยอีกนาทีเดียวเฮ้ย
กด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  กดกดเร็วเลยกดของเร็วเลยกด
เอออดแดกไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ทางแค่